Test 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 จากใจต้นข้าว ฝากเพลงจากใจส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณี ที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไปข้างหน้า ขอบคุณลุงป้าน้าอา หลั่งไหลมาส่งกำลังใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจทุกคน น้ำใจไหลหลั่งน้ำมนต์ เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อย รอวันที่จะโตใหญ่ กราบขอบพระคุณแรงใจ ที่ส่งให้มิเคยลืมเลือน ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียา ความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบ จากใจมิได้ลืมเลือน พระคุณยิ่งใหญ่ได้เหมือน ให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปรียบล้น ดังสายชนที่ไหลหลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียา ลูกจะกลับมา ตอบแทน แฟน เพลง